โอ้โห โอเคเก่งละ เอาไงดี คือตอนแรกอะ <laughs> ต้องบอกว่า เมื่อเช้าตื่นมาด้วยความเซอร์ไพรส์นิดหน่อย คืออ่ะขอมือหน่อยมีใครได้ไปงานวันเกิดบ้าง เนาะ มีคนได้ไปงานวันเกิดอยู่ คือตอนแรกอะเราก็เข้าใจว่าแบบอุ๊ยงานน่าจะคล้ายๆงานวันเกิด เนาะแต่ว่าตื่นเช้ามาแล้ว ผิดที่เราเองที่เราไม่ได้ดูไม่ได้อ่านสคริปต์ดีๆ เสร็จปุ๊บพอเราเปิดอ่านสคริปต์มาปุ๊บ เราก็เลยไฟเอาว่า อ๋อ วันนี้เนี่ยเป็นเดี่ยวไมโครโฟนนี่นะ <laughs> เป็นเราขึ้นมาคนเดียว ดังนั้นผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ้าวมา <laughs> เดี๋ยวไมโครโฟนวันนี้ขอ อนุญาตเช็คเสียงทุกคนหน่อยดีกว่า ส่วนร้อยปีเป็นไงบ้างครับ อ่ะร้อนแหละเข้าใจเนาะ ร้อนแหละเนาะอ่ะขออีกรอบขออีกรอบขอ build energy หน่อยอ่ะหนึ่งสองสามส่วนร้อยปีเป็นไงบ้างครับ โอ้โห เขิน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 เพราะว่าต้องบอกว่าเราอ่ะเคย มาสวนร้อยปีบ่อยเนาะก็เรียนจุฬาแหละอ่ะก็เริ่มปกติแล้วเนาะแล้วทีนี้เนี่ยปกติแล้วเวลาเรามาสวนร้อยปีเนี่ยแล้วเรามาดูงานของคนอื่นนะเราก็จะเห็นแบบ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยที่แบบคนเยอะคนเพียบเลย แต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาอยู่ใน บนเวทีตรงนี้บนสวนร้อยปีนะก็จำได้เลยว่าครั้งที่แล้วอะ ไม่ใช่ครั้งที่แล้วแบบแต่สิ่งที่จำได้ชัดที่สุดเลยคือมางานของสวนร้อยปีคือมาดู Polycat เล่นที่นี่แล้วแบบโอ้โหเต็มตรงนี้เลยคือเต็มแบบเต็มหมดเลยแล้วเราก็อยู่ตรงเนี้ยเราก็อยู่ข้างบนตรงเนี้ยเรารู้สึกแบบโอ้บรรยากาศมันดีจังเลยงานที่นี่แล้วก็มีวันนี้ที่เราได้จัดงานที่นี่แล้วก็เหมือนเป็นการ fulfill อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ เห็นวันนี้ตอนแรกเขาบอกว่ามีมากันทั้งหมด ที่ลงทะเบียนเนาะ 1,800 คนใช่ไหม แล้วก็นอกจากที่ลงทะเบียน 1,800 แล้วยังมีคนที่ยืนอยู่ข้างบน ถูกไหมถูกไหมใช่ไหมใช่ไหม เราจำไม่ผิดเนาะ งั้น เราขอลองดูหน่อยดีกว่า ลองเช็ค energy หน่อยดีกว่า ขอ มันแบ่งโซนยังไงเนาะ <laughs> จำผังไม่ได้แล้ว จะมีโซนที่เป็นข้างหน้าใช่ไหมโซนตรงกลางแล้วก็โซนข้างหลังถูกปะ ถ้าเราจำผิดบอกด้วยนะ งั้นขอเช็คเสียงโซนข้างหน้าก่อนนะเอาโซนข้างหน้าเป็นไงบ้างหนึ่งสองสาม โอเค โอเค ไม่เบา ไม่เบาโซนตรงกลางเราไม่แพ้นะ เราไม่แพ้นะ โซนตรงกลางเป็นไงบ้างหนึ่งสองสาม โอ้ ได้อยู่ได้อยู่